ยุบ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 
โตมาครับโอ้ปากกาปากกา
เออค่อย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 เบาเบาลูกเบา สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ้นปลากับเขยโขทัยพี่น้อง นั่น วนๆนี่แหละครับผม
โอ้ โอ้ยติดกิ่งไม้
ปลาติดบ่ล่ะ
อุ้ยเกือบ มันคือมีกิ่งไม้วะ
นะครับตาเรามาทิ้งไว้ กัน โดดแล้ว ย่อเรือบ่ ประมาณนี้ครับ
นี่กองอยู่ข้างล่าง ใส่ ลูกนุ่น
วนๆอยู่พี่น้องปลาใหญ่ก็มีขึ้นอยู่ครับมื้อนี้ แต่บ่ปานใดครับ
ดึกแล้ว นั่นโดนแล้ว มีกี่ตัว สามตัว
แต่ตัวใหญ่พี่น้องปลา จัง
ยุบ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 
โตมาครับโอ้ปากกาปากกา
เออค่อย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 เบาเบาลูกเบา โอ้ย อยู่วะ
โอ้
โอ้ยไปซ้ำ
ปากกายลุง ปากกาย
ไปแล้ว
ตัวเบลเลอร์เลยอะ
โอ้ย
ตัวโตครับ
ได้ไม่ได้
หลุดไปแล้ว โอ้ยเสียดายพี่น้องเลย ปลาสลิด
บ่ เข่าบ่ เข่ายอบ่
ปลาใสละ
ดึกดึกอุ้ยโดดไปอีกโอ้ยหมด
อ้าว
อ้าวปลาแดง
หลังจากที่ซ้อมย่อพี่น้องมันจะกลับมาอยู่บ่
อืม
อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา แหมบางคนบอกว่า อู้ทำอะไรไปหวานหงาเม็ดเล็ก มาทำให้จริงหรือแม่
นี่เขาปิดประตูเฉยมันเลยมาลอง ปลาแดงไหมบ่
โอ้ยนี่ไง
ขะแยงครับขะแยง
ไม่เจ๋ง
ขะแยงไม้ไผ่
ไปเลยนะ สวัสดีครับ อย่าปิด
ใช่ไปวางไก่วางยาเจ้าของเสียบไก่ <laughs> พอดีดิ
พอดี
ก็จะไปวางยาเจ้า
กายไปอยู่ฝั่งนี้นี่ฝั่งโน้นอันตราย
<laughs> ฝั่งนู้นอันตรายกว่าอีก
โน้นอันตรายฝั่งโน้นอันตรายปะกาย
ฝั่งนี้ยังมีโอกาสที่รอดออกไปแล้วฝั่งนี้ ถ้าเข้าฝั่งนู้นเรียบร้อย
มีการอันตรายไปอยู่ฝั่งนี้อันตรายไปซะ อ๋อให้มันย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น ลุงเราเซล
อยู่อย่างนี้น้อยไอ้เหี้ยเม็ดโตด้วยบังอันนู้นเม็ดของเรา
บังเลยแหละ บังเลย
เอาตัวมันไปเด้
อืม
ไม่แล้วก็หมุนก็ไม่มีด้วย
หมูหนึ่งก็มีแล้วถ้ากูก็ไม่ให้มึงว่ะ กูก็ห่วงกูเหมือนกันแล้วเราคนละหมูอะ
รู้แล้ว ที่ไม่ให้รู้แล้ว มันไปหาฉันแล้ว
โอ้โห
โอ
ทักทิ้งแล้ว
้ ตัวไหม
คนทำแบบนั้นน่ะ
ราม เดี๋ยวน้ำกันพี่น้อง กลับมาอีกบ่
อืม
อ๋อที่นั้นนั่นเลย โอ้ที่ไปไม่เอาแล้ว ไอ้ก็เงินไป60,000ยังไม่ให้ เราก็มีกินด้วยแล้วมึงอ่ะ
เอาเหมือนกันจะไม่ไหวเดี๋ยวนี้
เออ กูก็ยังแล้วว่ะ
ตึกแล้ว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 
เดินมันหก
เดินมันหกอ่ะ
โอ้โหมีตัวใหญ่ๆหน่อย
โอ้ย
แข็ง
กูก็ยังเขียนแล้วว่าเดินกินมันหก
อืม คนละฟังกับลุงเราไปพายปลา
ลุงเราจะพายปลา ยังดอกเราทำไอ้นี่อยู่เอาไอ้นั่นเข้าวงก่อน จะขาย
หรือดังไปเดี๋ยวเขาได้ยินทำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวอายเขาอีก
ติดแล้ว โดนแล้ว
นี่ไง
เฮ้ย
ปลาอะไรอ่ะ
ยังไง
น่ะ โอ้โห ปื๊ดดีแปบไหม
โหดีแปบเลย
เบลอเลยอะ อีแปบตัวยังใหญ่
ตาข้ามมาฝั่งนี้
<laughs>
ฝั่งโน้นอันตราย
มาฟังนี้ก่อนมาฟังนี้ก่อนลุงยังไม่เสร็จ
ฝั่งโน้นอันตรายปลา
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
มาแล้ว
หายเลยเดี๋ยวน้องออกมาไหม
อย่างอื่นแอบมาไหม เป็นยงกระแย่งกับพ่อมาพี่น้องเลย
ไม่เกิน6 ชั่วโมงอ่ะ เดี๋ยวปลา
บรรยากาศก็ครึ้มพี่น้องมัน
ดีน้ำฝนไม่ตก
คงสิบ่ตกหรอมั้ง
บ่ตกแล้ว
คือสิบ่ตกค่ำดอก
ถ้ามันตก ถ้ามันตกมันตั้งเข้ามาแล้วล่ะ
คาดว่า
ใส่มาเนี่ย จืดจืดจืดขึ้นมาแล้ว โดดบ่นี่แน่
กี่ตัวโอ้
อุ้ย ปลาอะไร
ปะบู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 
ปลาบูปลาบูใหญ่ โอ้โหปลาบูตัวเบ้อเร่อเลย ตักคึบ
ตายบ่ได้จะต้องไงเก็บปะบูพี่น้องเอ้ย
โอ้ปลาบูตัวเบ้อเร่อเลยอ้วนตุกลุกเลยนะ เอาตายเลย แควนดิแควนเออ ไม่เอาหัวเสียบลงไป
มาแล้วมาแล้ว
อู้ ปลาอะไรอะ
แก้มซ้ำแก้มซ้ำอย่างนี้พี่น้องฟัง
ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร
ปลาเค็ง
<laughs> โอ้ ปลาแก้มซ้ำโดดนี่เลยอะ อู้ปลาอะไรอะ
ดู เห็ดหอยรอบวะ หางดำปืออยู่
โนมี
ไปดูดหน่อย มาแล้วมั้ง
แมนอยู่ฝั่งนู้นแมน มาฝั่งนี้
ลำบากนี่เนี่ย กินแล้วก็ตัวไม่โตวะก็2
ไปยุบไปเหยื่อ
กิโล
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้ว
เอาเร็วเร็วเร็วยกขึ้นยกขึ้นสูงสูง
เอ๊ะเฮ้ย
โอ้ยเร็วเร็วเอ้ยระวังระวังระวังเร็ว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 
ไม่เป็นไรกด
สาวสาวสาว เอ๊บหัวหัวหัว โอ้
เฮ้ย
หัวเร็วเร็ว ตากหัว โอ้ยเกือบ
โอ้ย
หนีไว้หนีไว้
เหลืออะไรวะเนี่ยเราป่าเนี่ย
<laughs> ลุงไล่มาให้เหรอ
เอามางี้
ขอคำตรงนู้นพอดี
มาไม่เอาขึ้นมา เดี๋ยวกดออกก่อนเด้อ
แม่นะมันสูง ไอ้ปันเนื้อ
อุ่น
นี่ด้วย
มาแก้ว มาเข้ายอดิมาแก้วมาแก้วปลาอะไร
ปลาอะไรอีกนะ
เฮ้ยนู่นนู่นนู่น เร็ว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 
ปลาไก่กันไหม
โอ้
โอ้ยปลากดดำ งามเลย
นึกว่ามันปลาเห็น
<laughs> ยอยบยวบแล้วคิดแม่นอน โอ้ยเหวี่ยงเข้าป่ามาโน่น
ทำให้เราดีใจ
คิดว่าจะมาอีกแล้ว
ปลาอะไรล่ะ
ไหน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 
กา โอ้ปลาสลิด
ตื่นเต้นแต่ปลายนี่
ไม่มันวิ่งมันชิวไปอะ
<laughs>
เราก็นึกว่าปลาโต จึงรีบไปก่อนนะ
อุ่น โอ้ยเนาะอีกข้างบนก็น่าได้ขันเคี้ยวเหลือเกิน มันก็ตัดไปได้
เอามิดวัดเล็กออก
เออเหลือยออกนั่นน่ะ
โอ้เขามาเช่าแล้วนะ
ดึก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  โอ้ยน้ำแรงใช่ไหม
มาแล้วปลาอะไรบุ๊ด
จะดีนะ
ใช่หรอกโอ้ <laughs> ไปเลย ปลาไอ้กี้แหละ บุ๊ดเนี่ย ตัวมันโตอยู่
ถึงไหม
ยอเบอร์นี้ยังเหลือใช่ไหม
เหลือไหม
ยังเหลืออยู่
เออ
อะไรนะไม่เป็นไร นอนอยู่ในยอดิ กา
โทรมาเอ๊ะไม่มีคนรับเบอร์ที่ให้ไป
ก็เสียงเหมือนโทรศัพท์ดังอะ มองไปก็ไม่เห็นกระเป๋าไม่เห็นจะสายอันนั้นเลยลุกขึ้นไปดู
โทรมาอยู่นี่
นะ
ใครโทรไหมอันนี้
ไม่รู้ไอ้เครื่องนั่นแหละ
เดี๋ยวโทรมา
ไอ้ที่ว่า TikTok อ่ะ
อ๋อ
ก็มีคนโทร
อุ้ย
กระโดดฝั่งต่ำๆเนี่ย
อุบลอ่ะ
เวลาเราหย่อนอยู่ก็ไม่นั่นเวลาเราเอาลงฮะสนหลัง
ยุบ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 
หมู
<laughs> นั่นแน่
โอ้แยง
แม่โว้ย หายกูก็ดำแล้วมึงยังเห็นกูดำอีกแล้วนะ เลียนแบบ โอ้ดังนะคุณ
มีดังเฮเคียวนั่น
ยังไม่ดังเลยเนี่ย
ปลากระมัง
ใจแอหน่อย
ใจเย็นใจเย็นเหนื่อยซะแล้ว
เย็น
ปลาอะไรบุย หมอช้างเหยียบ
เหยียบ
ปลาหมอเหยียบช้าง
ใจเย็นๆก่อน
ใจล่มๆใจล่มๆ
มันกระโดดมันไม่เล่าใจมันเนาะ
เหมือนปลาขยงติด
หมอน้อยวะ มันเคยเกิดมาไหมพี่หมอน้อย
<laughs> มันเกิดไปแล้วให้มันโตก่อน
มันโต
ผลงานครับผม ผลงานมือนี้ครับ เต็มอัญญะพี่น้องเลย แล้วก็ ที่เด็ดพี่ ปลากาย 3ตัวครับผมเนี่ย
นู่น
ขาดไปหนึ่งครับได้3ปลากายตัวงามพี่น้อง เดี๋ยวพอคลิปหน้าครับผม